เช็คทดสอบ กับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่สถานีรถไฟอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็จะมีขบวนอะไรครับพี่น้องมาดูมาดู
การสงกรานต์นะครับขบวน แห่พระ มี
ในวันสงกรานต์นะครับ วันที่สิบสามที่ผ่านมานะครับ
เป็น
คลิปผมจะลง
ขบวนรถแห่รถอะไรต่างๆ
ย้อนหลังหน่อยเด้อครับ จากเคยลำปลายมาศก็ไปถ่ายบรรยากาศที่สถานีรถไฟลำปลายมาศช่วงแรกอาจจะโยกเยกหน่อยเด้อครับ
ที่ สถานีลำปลายมาศนะครับ
อาจจะมีเสียงผมแทรกหน่อยเด้อครับ มีคลิปตอนที่หนึ่งผมลงไปแล้วนะครับ
สถานี ลำปลายมาศด้วยพี่น้อง
ตอนนั้นบ่ได้บรรยายนะครับ วันนี้จะมีขบวนแห่นางรำนางฟ้อนนางอะไร หรือไปเดินร่วมด้วยใส่ชุดไทยชุด ต่างๆ แล้วก็มีขบวนแห่พระนะครับ พระจาก ผมจำไม่ได้ว่ากี่วัดนะครับในอำเภอลำปลายมาศที่ใกล้ๆเนี่ยนะครับใกล้เทศบาลนี่นะครับ มีวัดโคกกลาง วัดจันทราวาส วัดที่บ้านบ้านผม แฟนผมนะครับ วัด
กลางนะคะก็มาด้วยนะคะก็เชิญไป
โสพลอะไรนะครับ ก็มี
ขอบคุณครับ
วงดนตรีกลองยาวนะครับ
ขอบคุณพี่น้องยังไม่เลยนะครับผ่านหน้าบ้านท่านนะครับ
พินทองนะครับแล้วก็รถแห่เล็กๆนะครับ
ถ้าท่านใดส่งน้ำไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับไปที่เทศบาลลำปลายมาศ
เพื่อให้นางรำได้ โยกย้ายสายสะบัด
จะมีการประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับเพื่อให้พี่น้องได้กราบไหว้สรงน้ำขอพร
ก่อนที่การแสดงจะเริ่มขึ้นผมก็บรรยายก่อนนะครับ ว่าถ่ายทำ
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวและตนเองนะครับ
นางรำก็เป็น
ชาว
พี่น้องครับบุญกุศลนั้น
รุ่น สูงวัย
นาง
เรา
รุ่นกลางๆ
รำนางรำ
หา
รุ่น
นะครับ
สร้างได้แต่โอกาส
สาวๆก็มีนิดนึงนะครับ
นางรำนะครับ
ที่เราจะมียิ่งใหญ่มโหฬารแบบนี้
บรรยากาศก็ชุดไทยหลาก
ไม่มีอีกแล้วนะครับนอกจาก
นางรำนะครับ
หลาย
เทศบาลลำปลายมาศจากนี้ไปอำเภอลำปลายมาศเราก็จะมีเป็น
เดี๋ยวนี้ผมจะปล่อยบรรยากาศให้ทาง
เป็นเขาเรียกว่าเป็นงานที่จะต้องเป็นงานประจำปีนะครับปีนี้สงกรานต์เป็นงานแรกนะครับที่เราจะเริ่มในปีการ
เสียงจาก คอมพวกที่เขาประกาศนะครับเพื่อจะได้ฟัง พระต่างๆ
ในปีพศนี้นะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นงานเชิงเที่ยวเที่ยวชมลำปลายมาศต่อจากนั้นก็งานของดีลำปลายมาศนี่คืองานที่พวกเราชาวลำปลายมาศช่วยกันสร้างสร้างขึ้นนะครับเพื่อให้เป็น แหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้ร่วมแรงร่วมใจกัน เรียนเชิญครับพี่น้องครับในแต่ละขบวนครับแดดร่มลมตกแล้ว
มีแต่นาง นางงามบ้านประกาศยา
นะครับวันนี้เราก็จะไป แห่ขบวนนะครับพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเก้าวัดด้วยกันนะครับเก้าวัดด้วยกันเดี๋ยวมีวัดอะไรบ้างนะครับ เช่นจากวัดโพย่อยนะครับตำบล บ้านยางแล้วก็มาวัด กวางวายหนองขวางแล้วก็มาวัดโคกกลางนะครับมาวัดจันทราวาสมาวัดสุภโสพลวัดธเมนชัยนะครับวัดตลาดวัดแจ้งตลาดโพนะครับวัดบุตะวงครับเก้าวัดด้วยกันครับ
ก็ขออนุญาตค่ะ
นี่ ครับผม
อ่ารถบ้านยางขยับมาเลยค่ะรถบ้านยางตอนนี้ตำรวจจะยังไม่ได้ปิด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 ได้เลยไหมคะ อ่ารถบ้านยางขยับมาก่อนมาตั้งเราจะตั้งจากนี้ไปเลยนะคะค่ะขยับมาเลยนะคะรถบ้านยางขยับมาค่ะ แล้วก็ขบวนของชุมชนหมู่หนึ่งลำไปมาศแล้วก็หมู่สองสวนแตงต่อกับขบวนขบวนบ้านยางเลยนะคะค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะขยับมานี่เลย เลนนี้เลย
ครับจากนั้นชุมชนครับตำบลบ้านยางครับมาก่อนเลยครับตั้งขบวนแรกเลยต้องขอบคุณทางกำนันตำบลบ้านยางท่านผู้ใหญ่ท่านผู้นำและขอบคุณพระเดชพระคุณท่านนะครับท่านเจ้าคุณนะครับและที่สำคัญท่านพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอลำปลายมาศ นะครับท่านเป็นประมุขสงฆ์นะครับท่าน ร่วมกับคณะสงฆ์ปีนี้จัดให้ยิ่งใหญ่เลยนะครับนี่ นี่หลวงพ่อน้อยครับใครไม่เคยเห็นนะครับ อายุก็สองร้อยหกสิบแปดปีครับสองร้อยหกสิบแปดปีนะครับนี่ถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่กับวัดโพย่อยมานานผมเกิดมาผมผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับด้วยเป็นบุญญาบารมีนะครับพี่น้องครับนี่คือพระที่เก่าแก่ที่สุดในอำเภอลำปลายมาศ อายุสองร้อยหกสิบแปดปีถ้าใครได้ส่งน้ำและก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลมหามงคลที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับ อนุญาตต่อครับจัดขบวนได้เลยครับ
ค่ะอ่านะคะ ตอนนี้หมู่หนึ่งหมู่สองนะคะ ชุมชนลำปลายมาศหมู่หนึ่งมาแล้วนะคะ แล้วก็หมู่สองสวนแตงมาแล้ว ต่อไป ต่อไปวัดบ้านบุตรวงศ์ค่ะเชิญค่ะเลี้ยวมาเลยนะคะเลี้ยวมาเลยค่ะ อันนี้บุตรวงศ์ท่านนายกสุวรรณจะเอาหนองคูทั้งหมดสายอ่าอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะอ่าเข้ามาเป็นขบวนที่สองนะคะ ตอนนี้ก็จวนจะเวลาแล้วนะคะ อย่าลืมว่าเราเดินหน้าหนึ่งเก้าถอยหลังสามเก้านะคะเราจะ